ไปดูเรื่องราวน่ารักน่ารักกันบ้างนะคะ ของหนุ่มชาวโปรตุเกสคนหนึ่งเขามีวิธีการขอแต่งงานคนรักที่เรียกว่าสร้างความอึ้งแล้วก็ตื้นตันใจให้กับแฟนสาวเป็นอย่างมากนะคะ นี่คือเครื่องบินสายการบินของโปรตุเกสนะคะ บินจากกรุงลิสบอนนครหลวงของโปรตุเกสจะไปที่บาร์เซโลนาของสเปน ผู้ชายคนนี้มีแฟนเป็นแอร์โฮสเตสสาวอยู่บนเครื่องเนี่ยแหละค่ะผู้ชายโปรตุเกสคนนี้ก็อยากจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนสาว หยิบเครื่องขยายเสียงออกมานะคะ ประกาศลั่นเลยว่าขอคุณแต่งงานนะคะแอร์โฮสเตสเป็นแฟนก็ใช้ไมโครโฟนที่มีอยู่นะคะ ก็ตอบรับว่าโอเคค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ ปรากฏว่าทั้งผู้โดยสารทั้งลูกเรือทั้งกัปตันเนี่ยตบมือกันลั่นเลยแสดงความยินดี มีการสวมแหวนกันบนเครื่องบินด้วยนะคะผู้ชายโปรตุเกสคนนี้เคยบอกกับแฟนสาวว่าเวลาจะขอแต่งงานเนี่ยก็จะทำให้แฟนเนี่ยเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะคะ แล้วก็จะให้แฟนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับอยู่บนสรวงสวรรค์เลย แล้ววันนี้เขาก็สามารถทำให้ความฝันของเขานั้นเป็นความจริงได้แล้วนะคะ นี่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำแบบนี้ได้นะคะ ผู้โดยสารอยู่ๆลุกขึ้นมาขอแฟนแต่งงาน แต่ว่าเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากกัปตันลูกเรือแล้วก็ผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องด้วยนั่นเองค่ะ